สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสอนการใช้งานแอปพลิเคชันเชื่อมต่อกับกล้อง FineVu จี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับผม ขั้นตอนแรกเลยทำการ Download แอปพลิเคชันก่อนนะครับผม แอปพลิเคชันตัวนี้ใช้เป็นแอปชื่อ FineVu Wifi นะครับผม เป็น FineVu Wifi ตัวนี้นะครับ ทำการ Download และติดตั้งได้เลย เมื่อ Download แอปพลิเคชันแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการเปิด Wi-Fi ที่ตัวกล้องก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่โทรศัพท์นะครับ กับตัวกล้อง Wi-Fi จะชื่อ FineVu จี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ Password ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สามารถตั้งค่าและเปลี่ยนแปลงได้นะครับผม โอเค พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปเข้าแอปพลิเคชันที่เราติดตั้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทำการอนุญาตตามขั้นตอนนี้เลยนะครับผม พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วหน้าตาแอปพลิเคชันจะมีประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของการใช้งานในหน้าแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับผม ที่เป็นหน้าจอของไลฟ์นี่ก็คือจะเป็นมุมมองปัจจุบันของกล้องนะครับ จะสลับมุมกล้องได้ที่ด้านล่างซ้ายนะครับผม นี่จะเป็นมุมกล้องด้านหลังครับ โอเคครับ มาถึงการดูคลิปวิดีโอย้อนหลังของกล้องทั้งหมดบ้างนะครับ สามารถเข้าดูได้ที่ Dashcam File ตัวกล้องจะบันทึกคลิปวิดีโอทั้งหมด ห้า โหมดนะครับ ไล่ดูทีละโหมดกันเลย โหมดแรกที่ทำการบันทึกนะครับเป็น normal จะเริ่มบันทึกก็ต่อเมื่อรถสตาร์ทอยู่นะครับ จะไล่ดูได้ตามช่วงเวลาเลยนะครับ สามารถเลื่อนดูตามวันได้ที่ลูกศรซ้ายขวาตามนี้เลยนะครับ เวลาล่าสุดจะอยู่ด้านบนสุดนะครับผม ต่อมาในโหมดบันทึกของโหมด Event นะครับ จะเริ่มบันทึกก็ต่อเมื่อตัวกล้องได้รับแรงสั่นสะเทือนอย่างตอนเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตกหลุม โดนชนเป็นต้นนะครับผม โหมดต่อมาจะเป็นในโหมดของ Manual นะครับ โหมดนี้จะเริ่มบันทึกก็ต่อเมื่อตอนเรากดปุ่มบันทึกที่ตัวกล้องนะครับ ในส่วน สอง โหมดสุดท้ายนี้นะครับ จะเป็นในโหมดของการจอดรถนะครับ Motion เนี่ยจะจับจากการเคลื่อนไหวหน้ารถนะครับ ในส่วนของ Parking จะจับจากแรงสั่นสะเทือนในขณะจอดรถนะครับ สามารถไล่ดูตามช่วงเวลาตามวันที่ได้เหมือนกันนะครับผม เวลาเราจะดูวิดีโอย้อนหลังเมื่อเลือกช่วงเวลาหรือว่าคลิปวิดีโอที่จะดูได้แล้วนะครับ สามารถกดแตะที่คลิปได้เลย คลิปวิดีโอก็จะเล่นตามที่ช่วงเวลาที่เราเลือกมานะครับ สามารถกดดูด้านหลังได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเลือก Download ได้ที่มุมขวาล่างที่เป็นรูปถาด Download ตัวนี้นะครับ พอเราเลือก Download เนี่ยจะมีให้เลือกเป็นคลิปด้านหน้าหรือว่าคลิปด้านหลังนะครับ อย่าง Download ด้านหน้าลองดู ตัวแอปมันก็จะประมวลผลสักครู่นะครับ ตัวคลิปวิดีโอก็จะถูกไปเก็บไว้ที่คลังคลิปวิดีโอของโทรศัพท์นะครับผมวิธีการตั้งค่าในกรณีที่ใช้งานแอปพลิเคชันกล้อง FineVu ไม่ได้นะครับผม จะมีอาการเปิดคลิปวิดีโอในระบบ iOS ไม่ได้นะครับ วิธีการตั้งค่าก็คือเข้าไปที่ Setting นะครับ เข้าไปที่ General ครับ เลื่อนหา Language and Region เข้า Calendar เลือก Calendar เป็นแบบ Gregorian นะครับ แค่นี้ก็จะสามารถเปิดดูคลิปวิดีโอในแอปพลิเคชันได้ตามปกติเลยนะครับ